มาครับ ทานข้าวกลางวันกับพี่หมอครับ ตำแตงยั่วๆ เลยนะครับ แล้วก็มีแหนมย่างใบขมิ้นนะครับผมพี่น้อง แล้วก็มีผัก หิวข้าวแล้ว ทานข้าวกลางวันกันครับ ตำแตงครับ อร่อยมาก ตำแตงอร่อยมาก แหนมย่าง ดู ย่างหอมๆ ด้วยใบขมิ้นนะครับ ฟิน ผักสลัดเอามาจากบ้าน พริกสด แหนมอร่อยมาก ตายแล้ว อร่อย ไม่เสียแรง ฝนตกปรอยๆ กินข้าวท่ามกลางสายฝน ฟิน อร่อย